ดวงของคนเกิดพุธกลางวันในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นอย่างไร สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับและนี่คือการดูดวงประจำวันเกิดในเดือนกุมภาพันธ์ครับเป็นยังไงกันบ้างเนาะมาถึงเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนะแต่สิบสี่กุมภาพันธ์นี่ก็เป็นเดือนแห่งความรักมีความสุขชุ่มชื่นสำหรับอ่ะคู่รักทุกคู่และสำหรับคนโสดทุกๆคนเนาะที่กำลังไขว่คว้าว่าปีนี้เดือนนี้ความสุขความรักของเราจะเป็นอย่างไรบางคนก็เฝ้ารอยิ่งช่วงนี้ช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ด้วยก็ต้องดูแลสุขภาพของเราเนี่ยให้ดีมากที่สุดนะสิ่งสำคัญคือเรื่องของศีลนะเรื่องของการให้ทานเรื่องของการภาวนาจะได้เสริมเพิ่มเติมพลังบุญพลังใจของเราเนี่ยให้ได้มากเข้าไว้นะผู้ที่มากด้วยพลังบุญมากด้วยการสะสมบุญเยอะๆเราจะพ้นภัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเรื่องชีวิตเรื่องโควิดหรืออะไรก็ต่างนานาเนี่ยหากเราเสริมพลังบุญเราจะแคล้วคลาดปลอดภัยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคำโบราณเนี่ยสามารถใช้จริงๆเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูดวงดีกว่าว่าในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นอย่างไร สำหรับคนเกิดพุธกลางวันพื้นดวงจะเป็นอย่างไรในเดือนกุมภาพันธ์มาดูกันครับ สำหรับคนเกิดพุธกลางวันนะไพ่ขึ้นความเหงาออกมาเลยนะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันรู้สึกเคว้งคว้างนะเคว้งคว้างในความรู้สึกเคว้งคว้างกับความคาดหวังกับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันมีเข้ามาทำให้เรารู้สึกเหนื่อยกับจิตใจเหมือนกันนะในช่วงนี้ในไพ่ว่าไงต่อดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของแบบเอ้ยต้องสู้กับชีวิตหน่อยนะแต่ความเหงาที่มันเข้ามามันเฮ้ยมันไม่สามารถที่จัดการไปได้มันรู้สึกเหนื่อยกับใจตัวเองบางครั้งใจตัวเองมันก็ตีกันอีกว่ามันจะต้องอยู่กับปัจจุบันมันต้องไปให้ได้มันต้องดีกว่านี้นะมันรู้สึกเหนื่อยใจนะเพราะสิ่ง ที่เป็นนะสิ่งที่เป็นมันคืออะไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของแดนเนรมิตแดนเนรมิตหมายถึงความรู้สึกที่ มันเป็นความฝันมันเป็นความคิดมันเป็นความคาดหวังมันเป็นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นดังนั้นไอ้ความคิดความคาดหวังของเราในบางครั้งมันก็เป็นไปได้บ้างเป็นไปไม่ได้บ้างทำให้เรารู้สึกเหนื่อยนะมันแบบไม่ได้ดังใจเท่าไหร่ในช่วงนี้เหมือนอารมณ์ของเรามันขึ้นขึ้นลงลงด้วยนะดังนั้นต้องระวังระวังเรื่องของความคิดระวังเรื่องของความรู้สึกของเราเนี่ยมันจะทำให้เราจะทำอะไรมันก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจมันทำอะไรแบบรู้สึกเหนื่อยตลอดเวลานะสำหรับคนเกิดพุธกลางวันนี้ต้องระวังให้ดีเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าใน ด้านต่างๆจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูซิว่าความรักของคนโสดเป็นอย่างไร สำหรับคนโสดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ไพ่ขึ้นคำว่าติดงอมแงมนะติดงอมแงมนี่หมายถึงอะไรเนี่ยไพ่มันแบบขึ้นเล่นโทรศัพท์ทำนู่นทำนี่ทำนั่นในช่วงนี้มันจิตใจมันเหงานะไพ่ขึ้นมาจิตใจมันเหงามันเหงามันรู้สึกเหนื่อยกับหลายสิ่งหลายอย่างกับเรื่องของความรักในช่วงนี้ความรักมันก็เลยแบบเฮ้ยมันนิ่งๆมันเฉยๆระวังความรู้สึกของตัวเองเหมือนกันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้มันรู้สึกเหนื่อยนะ นี่ไพ่ขึ้นในเรื่องของช่วงนี้มันเป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆเลยนะเอาแต่ใจความรู้สึกมันมาก่อนดังนั้น หากยิ่งเห็นคนเขามีคู่เราเริ่มมีอารมณ์เริ่มรู้สึกเหนื่อยกับใจตัวเองรู้สึกแย่กับตัวเองเพราะเรา มีเรื่องของ จิตใจมากกว่าเหตุผลต้องระวังให้ดีนะดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความรักเนี่ยในช่วงนี้ก็อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะไพ่ขึ้นในเรื่องมันไม่ค่อยมีคนเข้ามาสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ดังนั้นก็อย่าเพิ่งไปอะไรมากมาย ปรับจิตปรับใจตัวเองเยอะๆไม่เช่นนั้นเดี๋ยวเราจะเหนื่อยกับความรักและไม่อยากมีความรักเข้าไปอีกต้องระวังให้ดีนะครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของคนมีคู่บ้างดีกว่าดูซิว่าคนมีคู่เป็นอย่างไร สำหรับคนมีคู่ไพ่ขึ้นเทหมดหน้าตักและเป็นรูปหัวใจด้วยนะเป็นรูปหัวใจด้วยหมายถึงอะไรในช่วงนี้เรากำลังจะให้กำลังใจคนที่เรารักเราทุ่มสุดตัวเราทุ่มสุดใจนะดูซิว่าเขาจะทุ่มสุดใจกับเราไหมไพ่ขึ้นในเรื่องของความสมหวังนะ ดังนั้น คือถามว่าดีไหมในความรักในช่วงนี้ไพ่ขึ้นว่าดีนะในเรื่องของการที่เราทำเต็มที่ทำเต็มที่กับความรักเอาอกเอาใจกันนะแต่ก็ต้องระวังเหมือนกันว่าการที่เราทุ่มสุดใจการทุ่มสุดตัวเนี่ยต้องระวังเรื่องของจิตใจเพราะตอนนี้จิตใจของเราเนี่ยความรู้สึกมันประดังเข้ามาเยอะอยากจะให้ความรักของเราเนี่ยคู่ของเราเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิมความสัมพันธ์ที่มันแบบรู้สึกเหนื่อยๆรู้สึกเหงาๆรู้สึกมันห่างไกลในความรู้สึกมันทำให้ตัวเราในช่วงนี้มันก็เลยต้องหาอะไรทำให้มันดียิ่งขึ้นแต่ก็ต้องระวังใจตัวเองนี่แหละหากใจของเราเนี่ยไม่ปรับหากใจตัวเราเนี่ยไม่ ไม่ทำให้มันดีขึ้นก่อนและทุ่มสุดตัวมันทำให้เรามีโอกาสผิดหวังมากไปกว่าเดิมนะต้องระวังให้ดีระวังใจของเรานี่แหละครับดังนั้น เรื่องของเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะหากเราสร้างกำลังใจเยอะและทำทุกวันนี้ให้ดีในเรื่องของความรักก็พัฒนาไปได้เช่นกันครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของ การเรียนบ้างดีกว่าดูซิว่าการเรียนเป็นอย่างไรบ้าง ครับการเรียนขึ้นในเรื่องของ แบ่งปันนะการเรียนขึ้นในเรื่องของแบ่งปันหมายถึงมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะและเราได้รับไปการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยในเรื่องของการเรียนมันมีการแชร์มันมีการช่วยเหลือระหว่างเพื่อนฝูงและมีการช่วยเหลือของอาจารย์ที่เข้ามาช่วยเหลือเรานะในเรื่องของการเรียนให้เราประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นแต่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะการได้รับการช่วยเหลือหรือไปช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยระวังใจตัวเองบางครั้งมันก็ ไม่อยากยุ่งกับใครนะอยากจะปิดกั้นตัวเองในช่วงนี้มันเบื่อเบื่อคนเบื่อเบื่อหลายๆสิ่งหลายอย่างมันทำให้เราปิดกั้นในเรื่องของโอกาสที่กำลังเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นไปได้ก็ปรับจิตปรับใจตัวเองก็แล้วกันอย่าไปตัดโอกาสกับคนที่มาช่วยเหลือทำให้ชีวิตในเรื่องของการเรียนของเราเนี่ยมันดียิ่งขึ้นดังนั้นเปอร์เซ็นต์เรื่องการเรียนเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าหากเราประคับประคองและไม่ปิดกั้นตัวเองจนเกินไปก็จะได้พบสิ่งดีเข้ามาแน่นอนครับ โอเคเรามาดูเรื่องของการงานบ้างดีกว่าสำหรับคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนที่กำลังหางานไพ่ขึ้นเป็นเทวดาเลยนะเทวดาหมายถึงโอกาสเข้ามาในเรื่องของหน้าที่การงานมีโอกาสมีจากผู้หลักผู้ใหญ่ และสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราเป็นหรือว่าศักยภาพของเราเนี่ยมันก็พร้อมด้วยนะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ดังนั้นก็ทำให้เต็มที่เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องงานที่จะได้ไหมเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ค่อนข้างที่จะสูงที่จะได้รับงานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ดังนั้นก็เตรียมตัวให้ดีอย่าชะล่าใจก็แล้วกันนะทำให้สุดความสามารถและ ทำให้เต็มที่เป็นพลังใจให้ครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของคนที่มีงานแล้วบ้างดีกว่าดูซิว่าเป็นอย่างไรปั๊บไพ่ขึ้นเลยนะว่าต้องมีสตินะไพ่ขึ้นในเรื่องของความคิดนะชั่งน้ำหนักงานนั้นงานนี้ทำอย่างไรดีทำอย่างไรถึงจะก้าวหน้าทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จไพ่ขึ้นในเรื่องของความคิดตัดสินใจไม่ตกตัดสินใจอย่างไรดีมันพื้นดวงมันเลยรู้สึกแบบเหนื่อยๆกับจิตใจมันตัดสินใจไม่ได้มีงานนั้นงานนี้เข้ามาไม่รู้จะทำอะไรก่อน ไพ่ก็เลยขึ้นมาเลย ใจเย็นนะใจเย็นไว้ก่อนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยหากเรามีพลังใจมีพลังใจเยอะๆตั้งสติบ่อยๆเวลาเราจะเริ่มต้นงานเนี่ยโอเคนั่งนิ่งก่อน หลับตาเราก็ตั้งสติให้ดีตั้งสมาธิให้มั่นเข้าไว้ไม่ว่าอะไรก็ตามท่องเอาไว้ว่าเราทำได้ไม่ว่าอะไรก็ตามเราสามารถประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานก้าวหน้าได้แน่นอนดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการงานเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าประคับประคองไปได้หากเราใจเย็นและมีพลังใจมากพอครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของการเงินบ้างดีกว่าดูซิว่าการเงินเป็นอย่างไรบ้าง การเงินขึ้นในเรื่องของความกล้าหาญความกล้าหาญมันคือในเรื่องของการที่จะต้องไปโฟกัสนะโฟกัสในเรื่องของรายจ่ายและก็รายรับให้ดีไม่เช่นนั้นนะมันมีเรื่องของรอยรั่วนะรอยรั่วในเรื่องของการเงินมันต้องรั่วไหลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ต้องระวังให้ดีนะหากเราคุมการเงินให้ดีนะมันเป็นโอกาสมันเป็นโอกาสให้เราไม่มีเงินรั่วไหลต่อไปดังนั้นก็หากเราคุมการเงินและก็สร้าง แบบเป็นเรื่องของตารางนะตารางการเงินของเราต้องใช้จ่ายอะไรจะต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ทำอย่างไรบ้างให้มันดีมากยิ่งขึ้นสิ่งสำคัญคือนั่นแหละคือการรอบคอบและต้องระวังในเรื่องของการเงินให้ดีดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นพลังใจให้เรากันเนาะ มันดูด้วยไว้อยู่เงินจะเสียเยอะนะต้องระวังให้ดี โอเคครับเรามาดูเรื่องของโชคลาภบ้างดีกว่าดูซิว่าโชคลาภในเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของความพยายามนะความพยายามหมายถึงอะไรมันก็มีโชคลาภเข้ามาแต่ว่ามันมากับในเรื่องของงานมากกว่าในเรื่องของหวยในเรื่องของแบบเรื่องของโชคลาภเงินทองมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะดูสิไพ่ขึ้นไพ่ขึ้นในเรื่องความสุข ดังนั้น หากเราสร้างขวัญกำลังใจตัวเองเยอะๆก็แล้วกันนะหากมีกำลังใจหากมีแบบโมเมนต์ที่ดีมันเหมือนเป็นแรงดึงดูดเป็นแรงผลักดันในเรื่องของโชคลาภของเราได้มากยิ่งขึ้นดังนั้นช่วงนี้ก็ทำบุญเยอะๆก็แล้วกันเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของโชคลาภอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มากอะไรมากนักหากเรามีบุญมีบารมีสร้างบุญเยอะๆก็มีโอกาสมากยิ่งขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของสุขภาพบ้างดีกว่าดูซิว่าสุขภาพเป็นอย่างไรปั๊บ ไพ่ขึ้นในเรื่องพุ่งชน พุ่งชนหมายถึงอะไรระวังเรื่องปวดหัว ปวดหัวหนักหัวหนัก แบบความรู้สึกแบบในช่วงนี้มันรู้สึกไมเกรนขึ้นรู้สึกปวดหัวบ่อยๆรู้สึกร่างกายมีความแบบเหนื่อยล้ามึนหัวเป็นไมเกรนแบบโรคมันหมุนอะไรแบบนี้ต้องระวังให้ดีเรื่องของสุขภาพเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ ต้องระวังเรื่องของแบบ อุณหภูมิในร่างกายนะแล้วก็ระวังเรื่องของความร้อนในร่างกายต้องระวังให้ดีดังนั้น ดูแลสุขภาพของเราทานอาหารให้มีประโยชน์ถ้าเป็นไปได้ก็ลองไปตรวจสุขภาพให้ดีก็แล้วกันนะครับ โอเคครับเรามาดูในเรื่องของภาพรวมดีกว่าเนอะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ไพ่จะเตือนอะไรเราบ้าง สำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะไพ่ขึ้นทะเลสีดำ ความมืดมิดในจิตใจนะความรู้สึกของเราเพราะไพ่พื้นดวงของเราเนี่ยขึ้นในเรื่องของความเหงาขึ้นในเรื่องของการต้องสู้ชีวิตต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างตามความฝันสิ่งที่เราอยากเป็นและไพ่ก็เตือนอีกครั้งในเรื่องของความรู้สึกที่มันกลืนกินจิตใจของเราถึงแม้ว่าภายนอกเราจะโอเคแต่ภายในเรารู้สึกอึดอัดรู้สึกแย่กับหลายสิ่งหลายอย่างดังนั้นไพ่ขึ้น ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือที่เราบูชาหรือไปตามที่ไพ่ขึ้นนี้ก็ได้นะ ลองไปกราบไหว้พระพรหมนะพระพรหมหมายถึงความสำเร็จนะหรือว่าเรานำหลักคำสอนของพระพรหมก็ได้เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาลองไปศึกษาดูลองทำตามนี้เรามีความเมตตามีความกรุณากับผู้อื่นลองทำจิตใจวางเฉยมีมุทิตาด้วยลองทำดูหากเราทำ หลักธรรมของพระพรหมได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นหลักธรรมที่ดีใน ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นการเพิ่มพลังใจของเราได้เช่นกันลองทำดูนะครับ